สวัสดีครับแอดทวีศรีมูลนะครับ คลิปนี้มีคำถามนะครับสองคำถามเลยนะครับ เพราะว่า เอฟ ซี ถามมานะครับ ว่าข้างบนนะครับอีหยังนะครับ คืออีหยังนะครับ แล้วก็เฮ็ดไว้เฮ็ดหยังนะครับ แอดก็เลยได้มาตอบคำถามนี้นะครับ เป็นอุปกรณ์เสริมของแอดนะครับ ไล่ตั้งแต่อันกลมๆนี่นะครับว่างอยู่ข้างบนนะครับ อันนี้มีประโยชน์ก็คือนะครับป้องกันฝุ่นละอองนะครับ แล้วก็เวลาเราจะใส่เศษถ่านนะครับ เพื่อความร้อนเผาหัวเตานะครับกำบังไอ้ฝุ่นละอองนะครับ เวลาฝุ่นละอองตกไปเราตกลงมานะครับ ก็ได้จัดเก็บอยู่ตรงนี้นะครับนะครับ ประโยชน์หลายอย่างนะครับ ถัดขึ้นมานะครับ ก็คือก็เป็นเก้าอี้นะครับ เอาไว้ตั้งนะครับ เอาไว้ตั้งที่คุ้มแก๊สนะครับ เพื่ออย่างที่ที่คุ้มแก๊สนี่ก็คือ เป็นประโยชน์ก็คือเฮ็ดให้แก๊สนิ่งนะครับ เวลาแก๊สคายโตบ่สม่ำเสมอจังซี่นะครับ แต่ถ้าเอานี่มาครอบนะครับ ก็จะนิ่งนะครับ ความร้อนก็จะได้ขังอยู่ส่วนบนแล้วก็ท่อแกนกลางนะครับ แล้วก็ม้วนโตลงมาโดนฝาถังนะครับ แต่วิธีนี้มันจะไปแพ้ฝาถังเฮานะครับ ฝาถังเฮาอาจจะบิดงอง่ายนะครับ แอดก็เลยบ่ค่อยได้ใส่นะครับนะครับ ช่วงหลังๆมานี่แอดบ่ค่อยได้ใส่แต่ว่าคลิปนี้แอดเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆนะครับ ถัดขึ้นไปนะครับ ก็เป็นสั้นของการวางฟืนนะครับไม้สดสำหรับ ที่ว่าเราจะเผาต่อไปนะครับ มันบ่ไหม้ง่ายนะครับไม้สดนะครับก็อุ่นไว้นะครับย่างไว้เพื่อประโยชน์ก็คือเวลาเราเผาครั้งต่อไป มันจะบ่ได้ลำบากเราจังซี่นะครับ ก็จะได้มีไม้แห้งฤดูฝนนี่มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ อุปกรณ์พวกนี้นะครับ เพราะว่าเป็นตัวซอยที่ว่าให้แอดมีไม้เผาตลอดนะครับ เอาไว้ย่างฟืนนะครับฟืนย่างฟืนย่างไม้สดนะครับ จะซอยแล้วก็เฮ็ดเสริมขึ้นมานะครับก็เอาไว้เฮ็ดอาหารก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ การประกอบอาหารการปิ้งย่างนะครับ เอาที่ครอบนี้ออกนะครับ ก็เอาไว้เอาหม้อมาตั้งได้เลยนะครับ หรือว่าเอากระทะมาผัดอาหารต่างๆได้นะครับ ในตอนที่ว่าเฮาเผาเสร็จแล้วนะครับ มีประโยชน์มากมายนะครับ อันนี้นะครับที่แอดเฮ็ดขึ้นมานะครับก็ไปเฮ็ดใส่ได้เลยนะครับ ข้างบนก็เป็นแผ่นโลหะเอาให้หนาๆแหน่จักหน่อยนะครับ เพราะว่าโดนแรงปะทะของแก๊สนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้มาบอกกันนะครับว่า อันนี้คืออีหยังนะครับ แล้วก็มีประโยชน์แบบใดนะครับ ก็นำไปเฮ็ดกันได้เลยนะครับเฮ็ดใช้ได้ง่ายนะครับ แล้วก็ เฮ็ดบ่ยากนะครับ ออกแบบง่ายๆนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนนะครับ สวัสดีครับ